เจนไทเกอร์ไอซ์ค่ะ
ผมเต๋าไทเกอร์ไอซ์
บริษัทไทเกอร์ไอซ์ค่ะ
ผลิตและจำหน่ายน้ำแข็งครับ
มีทั้งหมด สิบสอง สาขาค่ะ
อุบลมีแปดสาขาครับอยู่อำนาจมีสี่สาขาครับ รถหนึ่งคันส่งประมาณหนึ่งร้อยล้านค้า เรามีสามสิบคันครับวันหนึ่งประมาณ สามพัน ล้านค้าครับ
ทำไมแชมป์จึงเป็นรถคู่ใจไทเกอร์ไอซ์ รูปรถที่มันดูสวย มันเลยทำให้รู้สึกว่าดูทันสมัย และดูน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ แล้วรูปลักษณ์เขาจะดูเป็นแบบตัวใหญ่ๆ แข็งแกร่ง ชอบเรียกว่าน้องหมูเด้ง <laughs> ราคา HiLux Champ คันนี้คุ้มค่าค่ะ
ตู้ของ HiLux Champ ที่ต่อมาครับใส่ของได้เยอะขึ้นครับขนได้เพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กระสอบครับ การใช้งานจริงครับแต่แต่ละวันนี้โดยเฉลี่ยคันละหนึ่งร้อยกิโลนะครับคนครับรถโตโยต้าไม่ค่อยเสียครับ น้ำแข็งบรรจุได้มากขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับเราก็คืนทุนเร็ว
บริการครบแบบ one stop service ออกมาจากศูนย์บริการก็คือออกมาพร้อมตู้เลยค่ะ ซื้อที่เดียวจบเลยค่ะ
เวลาเราไปซ่อมไปอะไรเขาจะเร่งให้ตลอดครับ
พูดง่ายๆคือบริการหลังการขายคือโอเคมากๆค่ะ
จากที่เราเคยใช้มาเราเชื่อมั่นในแบรนด์ไฮลักซ์ครับ พันธมิตรธุรกิจแชมป์